สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pood Mai Keng Podcast และเราก็อยู่กับซีรีส์ของ Book Review ซึ่งในวันนี้นะคะเราได้นำหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องราวของจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ที่มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย มีความขัดแย้งที่ลงตัว มีความงดงามที่ใครหลายคนเนี่ยอาจมองข้ามไป และมีเสน่ห์ที่น่าจดจำ จังหวัดนี้นะคะอาจจะเป็นจังหวัดที่หลายๆคนเนี่ย ใฝ่ฝันอยากจะมาเที่ยวอยากจะมาอยู่ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนค่ะ อยากจะหนีออกจากจังหวัดนี้ไปให้ไกลที่สุด และจังหวัดที่ว่ามานะคะ ก็คือ กรุงเทพมหานครค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราก็มาพร้อมกับหนังสือที่มีชื่อว่า ครั้งหนึ่งคิดถึงเป็นระยะ เขียนโดยคุณเจนจิค่ะ ก็หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ทำให้เราได้เห็นสิ่งที่เราเคยมองข้ามเกี่ยวกับกรุงเทพมาตลอด เราเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายท่านที่ฟังเราอยู่ตอนนี้เนี่ย อาศัยอยู่ในกรุงเทพ แต่บางคนก็อาจจะมาทำงานเนาะแล้วก็อยู่ยาวเลย แต่บางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นคนกรุงเทพมาตั้งแต่เกิดเหมือนเราเนาะ ก็ เราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีคำนิยามกรุงเทพแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นคำว่าเจริญ แออัด วุ่นวาย ของแพง เร่งรีบ รถติด ฝุ่นเยอะ น้ำท่วม ซึ่งมันก็มีอีกหลายคำมากมายเลยที่สามารถนิยามกรุงเทพได้ แต่ส่วนมากค่ะที่เราได้ยินมาจากคนที่แบบเป็นคนต่างจังหวัดเนาะที่เวลามาเที่ยวกรุงเทพหรือว่าเป็นเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดนานแล้วกลับมากรุงเทพเนี่ย เขาจะบอกว่ากรุงเทพเนี่ย เป็นที่ที่วุ่นวายมากๆเป็นที่ที่เร่งรีบมากๆและส่วนมากค่ะคำที่เขาอธิบายกรุงเทพเนี่ยจะไปในทางเชิงลบมากกว่า แต่ในหนังสือครั้งหนึ่งคิดถึงเป็นระยะของคุณเจนจินะคะ ได้นำเรื่องสั้นหลายเรื่องราวจากคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพหลายพื้นที่ นำมาเรียบเรียงและ นำเสนอออกมาในรูปแบบที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสะพานพุทธ ปากคลองตลาด วัดพระแก้ว เยาวราช บางเรื่องนะคะก็เห็นความสมหวังเกิดขึ้น บางเรื่องก็เห็นความผิดหวัง บางเรื่องก็อาจจะทำให้ขำได้ อาจจะทำให้ยิ้มได้ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ แต่ละตอนเนี่ย บางบทเขาก็จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของสถานที่นั้นๆ ที่บางครั้งเนี่ย เราไม่เคยรู้มาก่อนหรือว่าเราไม่เคยเรียนมาก่อนด้วยซ้ำค่ะ ในเมื่อในเล่มนี้นะคะ ก็มีหลายเรื่องราวเลยเกี่ยวกับกรุงเทพเนาะ ซึ่ง มีทั้งหมดเนี่ยประมาณ10เรื่องราวได้ ถ้าจะให้เราเล่าทั้งหมดเนี่ยมันก็น่าจะนานเกินไป เราก็เลยคิดว่า เราจะนำเรื่องราวเรื่องหนึ่งค่ะ จากหนังสือเนี่ยมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่า ตลกดี อบอุ่นดี แล้วก็เป็นเรื่องโปรดของเราด้วยค่ะ ก็ เรื่องที่เราจะนำมาเล่านะคะ มีชื่อเรื่องว่า สาวประหลาดบนรถเมล์ ก็เรื่องราวเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีพฤติกรรมแปลกๆเวลาเธอขึ้นรถเมล์มาเนาะ ลุงสมหมายค่ะ หรือว่าชื่อเต็มของลุงเนี่ยก็คือสมหมายเอี่ยมสะอาด ลุงสมหมายเป็นกระเป๋ารถเมล์ค่ะ ซึ่งประจำอยู่สาย 76 และ คนเขาก็จะรู้กันว่ารถเมล์สายนี้ค่ะวิ่งค่อนข้างยาว ถ้านับเวลาจากต้นสายที่อู่แสมดำจนถึงแยกประตูน้ำก็น่าจะเกิน4ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าวิ่งจากนอกเมืองเข้าสู่ใจกลางเมืองย่านธุรกิจเนาะ ซึ่งก็เป็นรถเมล์สายสำคัญที่ ขนผู้คนทางย่านชานเมืองเนี่ยเข้าไปทำงานในเมือง แม้บางครั้งเนี่ยมีรถไฟฟ้าแต่ก็รถเมล์ก็ยังเป็นที่นิยมเหมือนเดิม ถ้าท่านผู้ฟังลองสังเกตดูณปัจจุบันก็ยังเป็นแบบนั้นเนาะ เวลาเห็นรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าก็แน่น เวลามองรถเมล์ รถเมล์ก็แน่น ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนค่ะที่ ทุกคนเนี่ยไปทำงาน ซึ่ง ขนส่งสาธารณะก็ ไม่พอเนาะ ก็ต้องแบ่งๆกันไป ซึ่งรถเมล์สายนี้เนี่ย มันเป็นรถปรับอากาศค่ะ แล้วมันก็สามารถลดมลภาวะได้ด้วย แต่พอวิ่งไปนานๆค่ะ ลุงสมหมายเขาก็บอกว่า มันก็ก่อมลภาวะเหมือนรถธรรมดานั่นแหละ เพราะสุดท้ายเนี่ยควันมันก็ขโมงโฉงเฉงเหมือนเดิม แต่ลุงสมหมายก็ไม่ต้องไปทนกับ สภาวะข้างนอกอะค่ะ ที่มันมีอากาศร้อน มีควันรถที่เหมือนจะโชยเข้ามาในรถตลอดเวลา และช่วงเวลาเร่งด่วนค่ะ แน่นอนว่าคนค่อนข้างแน่นเลย แน่นจริงๆ แน่นจนแบบ แทบจะยืนติดกันเลยเนาะ แต่ มีอยู่คนหนึ่งค่ะ ที่ลุงสมหมายสังเกตทุกครั้งเวลา เธอขึ้นมาบนรถ เธอเป็นคนที่ดู เป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยแหละ ของเนี่ยจะพลุงพลังเลยเวลาขึ้นมา ซึ่ง เธอเนี่ยก็ เหมือนจะชอบถือกระดานแผ่นใหญ่ ซึ่งลุงก็เดาว่าอาจจะเป็นนักออกแบบหรือว่านักวาดรูปอิสระหรือเปล่า หรือว่าบางทีอาจจะเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ แต่ ไม่ว่าเธอจะถือของพลุงพลังแค่ไหนเนี่ย ไม่ว่ารถจะมีที่ว่างหรือว่าวิ่งไปใกล้ไปไกลแค่ไหนเนี่ย เธอไม่เคยนั่งเลยค่ะ แม้แต่รถรุ่นใหม่ที่มีพื้นที่ว่างเล็กกว่าเดิมเนี่ย เวลายืนมันก็คงเกะกะผู้คนเนาะ ซึ่งสาวคนนี้ค่ะ ก็ไม่เคยนั่งค่ะ ก็จะยืนเป็นแบบจุดสังเกตให้ทุกคนได้เห็นว่าเธอเนี่ยของเยอะ เธอเนี่ยพลุงพลังไปหมด บางทีเธอก็คุยโทรศัพท์คุยงานไปด้วยด้วยความที่ถือของพลุงพลังเนี่ย ลุงเขาก็คงสงสัยว่าแบบ ทำไมถึงไม่นั่ง เป็นเราเราก็สงสัยเนาะว่า เอ้า ทำไมมีที่ว่างนั่งให้นั่งไม่นั่ง ด้วยความที่แบบของก็เยอะแถมต้องคุยงานอีก ลุงสมหมายค่ะ เขาก็เลยแบบ ไปลองเล่าให้เพื่อนๆที่อู่ฟังเนาะ บางคนก็บอกว่าเป็นโรคไขข้อหรือเปล่าเลยงอเข่าไม่ได้ แต่ลุงก็เถียงเขาว่า เขาจะเป็นโรคไขข้อได้ยังไง ถ้างอเข่าไม่ได้ก็เดินขึ้นรถเมล์ไม่ได้สิ บางคนก็บอกว่าเขาเป็นริดสีดวงหรือเปล่า ซึ่ง ลุงก็เถียงอีกว่าจะเป็นสาวเป็นแซ่มาเป็นริดสีดวงอะไรกัน แล้วก็จะมีแบบเถียงกันเล่นๆค่ะว่า จะเป็นริดสีดวงไม่ได้ได้ไงวะ แบบ มันมีเหตุผลที่แบบเป็นสาวแล้วเป็นริดสีดวงไม่ได้หรออะไรประมาณนี้เนาะ ก็ มันแปลกที่เธอไม่เคยนั่งเลยจริงๆ ซึ่ง มันแบบถ้าเป็นเราอะ4ชั่วโมงบางทีแบบแค่ชั่วโมงนึงยืนบนรถไฟฟ้ามันก็เมื่อยแล้วเนาะ แต่ด้วยความที่ มันมีความแบบรถเมล์อะมันโยกไปโยกมาหนักกว่ารถไฟฟ้าแถมแบบสมบุกสมบันกว่าเนี่ย หญิงสาวคนนี้ถือว่าแข็งแกร่งค่ะ แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งลุงสมหมายค่ะ เขาก็ได้เก็บความสงสัยนี้อยู่แรมเดือนเลย แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ไปเล่าให้คุณวีฟัง คุณวีนะคะ เป็นลูกชายอดีตเพื่อนบ้านของเขา ครอบครัวของคุณวีเคยเช่าห้องแถวในซอยอยู่ไม่ห่างจากห้องแถวของสมหมายค่ะ ซึ่งเขาเห็นคุณวีมาตั้งแต่เด็กๆเลย เวลา ไปไหนมาไหนเนี่ย บางทีลุงสมหมายก็ไปเป็นเพื่อนคุณวีค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ย คุณวีเขาก็ได้เป็นวิศวกรหนุ่มของบริษัทใหญ่ไปละ ซึ่งก็ไม่ต้องขึ้นรถเมล์แล้วเนาะ เพราะว่ามีรถส่วนตัวคันใหญ่ขับ และครั้งสุดท้ายที่ คุณวีขึ้นรถเมล์เนี่ยน่าจะ มีราคาแค่3บาท50สตางค์เท่านั้น ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณวีอาจจะไม่รู้เลยว่ารถเมล์เนี่ยขึ้นไปถึงราคาเท่าไหร่แล้ว และก็นั่นแหละค่ะ มัน สบายเนาะ สบายกว่านั่งรถเมล์เวลาขับรถไปไหนมาไหนเอง ถึงแม้แบบค่าน้ำมันจะแพงกว่าแต่ คนเป็นวิศวกรนะคะ เขาก็คงมีเงินพอสมควรเนาะ ตามที่ลุงสมหมายเขา คิดไว้ แล้วลุงสมหมายค่ะ ก็ไปถามคุณวีว่า คุณวีเคยเห็นคนที่ไม่ยอมนั่งเก้าอี้บนรถเมล์ไหมครับ คุณวีก็ตอบกับลุงสมหมายไปว่าแบบประมาณว่าเขาน่าจะลงป้ายหน้าหรือเปล่าลุง หรือว่าอาจจะแบบ ไม่ตั้ง ไม่ใช่ไม่ใกล้ไม่ไกล แต่ว่าขี้เกียจนั่งเพราะว่าถือของเยอะอะไรแบบนี้ แล้วคุณวีก็แซวค่ะว่า เดี๋ยวนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กของกระเป๋ารถเมล์เนี่ยเริ่มสงสัยแบบผู้โดยสารอย่างนี้หรออะไรแบบนี้ สรุปค่ะ ลุงสมหมายก็บอกว่าเนี่ยคุณวีก็ไปทำงานทางเดียวกับที่รถเมล์วิ่งใช่ไหม เดี๋ยวถ้าคุณวีเนี่ย ขับผ่านรถเมล์ผมเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะ ส่งแบบสัญญาณหรือว่าสัญญาณให้ดูว่าผู้หญิงคนนี้แหละที่ไม่ยอมนั่ง ต่อมาค่ะ มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ขึ้นรถเมล์มาของพรุงพรังเนาะ ในวันที่ เป็นวันทำงานปกติ ชื่อว่าพัทริยาค่ะ เธอก็ เหมือน ถือของเยอะ พยายามวาง พยายามแบบไม่เกะกะคนอื่น แต่ว่า พอเธอมองลงไปที่รถเมล์ค่ะ เธอก็เห็นชายหนุ่มที่เธอคุ้นหน้าอยู่รถข้างๆ ซึ่ง เธอไม่เคยรู้สึกว่ารถติดบนสะพานสาทรเนี่ยเป็นเรื่องที่โชคดีเท่าวันนี้เลย พอเธอมองผู้ชายคนนั้นค่ะ ผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็เงยหน้าขึ้นมาพอดีเนาะ แล้วเธอก็พยายามแบบ สะกดจิตค่ะว่า คุณวี คุณวี คุณวีหันมาคุยหน่อย คุณวีหันมายิ้มหน่อย ชวนฉันคุยสิอะไรประมาณนี้ ซึ่ง ภัทริยาค่ะ เธอแอบชอบคุณวีมาตั้งนานแล้ว แล้วภัทริยาค่ะ ก็เป็นหญิงสาวที่ไม่ยอมนั่งนั่นแหละ ซึ่งณวันนั้นค่ะ เหตุการณ์มันก็เปลี่ยนไปเนาะ การที่ลุงเนี่ยบอกให้คุณวีมองผู้หญิงคนนี้แล้ว คุณวีหันไปมองแล้วได้สบตากับภัทริยา ก็ทำให้ทั้งสองคนรู้ว่า อ้าว เขาทำงานอยู่ที่เดียวกัน แต่ว่าไม่ค่อยได้คุยกัน เพราะว่าทำงานอยู่คนละชั้น แล้วก็ไม่ได้ทำงานกันโดยตรงด้วย ซึ่งต่อมาค่ะ คุณวีก็ จีบค่ะ จีบพัทยา จีบไปจีบมา1 ปีต่อมา คุณวีกลับมาหาน้าสมหมาย แล้วก็ มาบอกว่าจะแต่งงานค่ะ ซึ่งน้าเขาก็ถามว่าเป็นยังไงมาเนี่ยถึงแบบ กลับมาอีกทีก็แต่งงานแล้ว คุณวีก็เล่าค่ะว่า ผู้หญิงคนที่ไม่ยอมนั่งนั่นแหละค่ะ เป็นภรรยาของเขา ซึ่ง ลุงสมหมายก็โอเค อึ้งอยู่พอสมควรเนาะ เหมือนเป็นกามเทพ แต่ด้วยความอยากรู้แล้วก็ติดใจมานาน ลุงสมหมายเลยถามว่า สรุปทำไมเขาถึงไม่ยอมนั่ง คำตอบที่ได้ก็คือ พัทยาค่ะ เขาเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือการ์ตูนตอนเด็กๆ แล้วเธอก็ไปอ่านหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นเล่มหนึ่ง ที่มันเกี่ยวกับเก้าอี้ แล้วก็เกี่ยวกับผี ซึ่งเวลานั่งแล้วจะมีผีออกมาจับตัวอะไรแบบนี้ ซึ่งเธอเนี่ย ก็กลัวกลัวมากค่ะ จนถึงปัจจุบันเธอก็จะไม่ยอมนั่งเก้าอี้ที่มันมีแบบพนักพิงเลย แต่คุณวีก็บอกว่า เขาเนี่ยเป็นคนช่วยให้พัทยาเนี่ยหรือว่าภรรยาของเขาในอนาคตเนี่ย นั่งในเบาะรถธรรมดาได้แล้ว ซึ่งก็ท่านผู้ฟังลองไปอ่านเองเนาะว่าเขาทำยังไง นั่นแหละค่ะเรื่องราวของสาวประหลาดบนรถเมล์เนี่ย ก็จะประมาณนี้แต่ว่า สิ่งที่เราได้เห็นจากเรื่องนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่แบบ บรรยากาศของกรุงเทพวัฒนธรรมต่างๆ สิ่งที่เราแบบ มองข้ามอะไรเล็กๆน้อยๆไปเวลาแบบเราใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพเนาะ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวอบอุ่นเรื่องราวหนึ่ง ที่ทำให้เราแบบยิ้มได้ทำให้เรารู้สึกว่าอ่านแล้วแบบนอนหลับฝันดีว่ะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่ประทับใจเรามากจากเรื่องสั้น10เรื่อง ของหนังสือครั้งหนึ่งคิดถึงเป็นระยะของคุณเจนจิค่ะ ก็หลังจากที่อ่านหนังสือเล่มนี้จบนะคะ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยอย่างที่บอกไปแล้วว่าเราเป็นคนกรุงเทพมาตั้งแต่เกิดเนาะ ได้มีโอกาสเข้าไปใจกลางเมืองเนี่ยเป็นครั้งคราว ซึ่ง บ้านของเราเนี่ยถึงแม้จะเป็นคนกรุงเทพแต่เราอยู่ฝั่งธนค่ะ ซึ่งจะอยู่ช่วงแบบวุฒากาศ ตลาดพลูอะไรประมาณนี้ เวลาเราจะเข้าไปกรุงเทพเนี่ยแต่ก่อนก็จะนั่งรถไฟฟ้าเนาะ แต่หลังๆเนี่ยถ้า ไม่อยากนั่งรถไฟฟ้าเพราะว่าแออัดแล้วก็นานก็จะขับรถไป ซึ่งทุกครั้งที่เราเข้าไปเนี่ย ความรู้สึกของเราก็คือ มันเหนื่อยอะ มันเป็นเมืองที่วุ่นวาย มันดูแบบต้องรีบไปหมด ต้องทำเวลาแต่ว่าการเดินทางเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบ ทางรถสาธารณะหรือว่า ทางรถยนต์ส่วนตัวเนาะ เพราะว่าประชากรค่อนข้างแออัด ซึ่ง ส่วนตัวถ้าจะให้เลือกเนี่ย เราขอขับรถเข้าไปเองดีกว่า ด้วยความที่แบบอย่างน้อยมันก็ยังอยู่บนรถเราเนาะ เราก็ทำนู่นทำนี่ได้ แต่การนั่งรถไฟฟ้าหรือว่าไปรถแบบสาธารณะเนี่ย บางทีแบบโหเราเคยไปฝึกงานค่ะ จาก ตรง นนทบุรีเซ็นทรัลเวสเกตเนาะ ไปรถไฟฟ้าไปถึงพร้อมพงษ์ หรือว่าตรงช่วงนั้นแหละ ทองหล่อพร้อมพงษ์เนาะ ซึ่งเรายืนค่ะ ยืนเป็นชั่วโมงแบบ เกาะรถไฟฟ้าเรารู้สึกว่า มันเหนื่อยมากเลยค่ะ แบบ ไปทำงานเช้ากลับมาดึก คือแบบชีวิตมันวนลูปอยู่แค่นี้ จนเรารู้สึกว่า เราได้คำตอบให้ตัวเองนะตอนนั้นเลยว่า เราจะไม่อยู่กรุงเทพตลอดไป เราคงไปอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าปริมณฑลที่ ไม่ได้มีความวุ่นวาย ไม่ได้ดูเร่งรีบขนาดนี้ เวลากินข้าวค่ะ กินข้าวกลางวันเนาะ ก็ต้องแบบรีบกิน ไม่อย่างนั้นนะ ก็ ต้องต่อคิวยาว ไม่ก็แบบข้าวหมดอีก ซึ่งมันแบบใช้ชีวิตดูแบบต้องรีบตลอดเวลา แถมเวลาเดินจากรถไฟฟ้าค่ะ ไปที่ทำงานเนี่ย กลิ่นควันรถก็แรงมาก แรงจนปวดหัวเลย เสียงรถไฟฟ้าก็ดังมาก บางครั้งเดินเดินอยู่สะดุ้งเลยค่ะ สะดุ้งว่าแบบรถไฟฟ้ามันดังจังวะอะไรแบบนี้เนาะ ก็ อันนี้คือมุมมองส่วนตัวเราจากคนกรุงเทพที่ เคยอาศัยอยู่ ชานเมืองกรุงเทพละกัน แล้วก็ได้เข้าไปในกรุงเทพก็ ตอนช่วงฝึกงานนี่คือแทบทุกวันเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็ ตีไปว่าเดือนละครั้งสองครั้งเต็มที่เนาะ ซึ่งถามว่า มันมีอคติกับกรุงเทพไหม ใช่ค่ะ เรามีความแบบ ไม่ชอบกรุงเทพ เพราะว่ามันเป็นเมืองที่ไม่เหมาะกับ บุคลิกลักษณะเราเลย แต่ถามว่าจะให้ไปอยู่ต่างจังหวัดที่ไม่มีห้างเลยเนี่ย เราก็ทำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าติดอยู่กรุงเทพแล้ว เราก็เลยตัดสินใจค่ะ มาอยู่ นนทบุรี เป็นแบบระหว่างกลาง ระหว่างกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเนาะ ซึ่งถามว่าวุ่นวายไหม วุ่นวายเหมือนกันค่ะ แต่ก็ยังดีกว่ากรุงเทพ แต่หนังสือครั้งหนึ่งคิดถึงเป็นระยะค่ะ ทำให้เราเห็นอีกด้านหนึ่งของกรุงเทพเลย อีกด้านหนึ่งที่เรียกได้ว่าเสน่ห์ก็ได้ค่ะ ซึ่งเราไม่เคยมองมุมนั้นมาก่อน เพราะว่าอาจจะ อยู่จนชินแล้ว แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องพิเศษอะไร ซึ่งในกรุงเทพอะค่ะ ความแออัด ความเร่งรีบ ความวุ่นวายเนี่ย มันเป็นนิยามที่เรียกติดปากเกี่ยวกับจังหวัดนี้เนาะ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า กรุงเทพก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นค่ะ แค่ มันอาจจะอยู่ที่คนว่าชอบไม่ชอบเท่านั้นเอง ในความวุ่นวายในกรุงเทพค่ะ มันก็มีความสงบ เหมือนกับวัดที่อยู่ใจกลางเมือง ในความเร่งรีบก็ยังมีความเฉยชา เหมือนกับคนที่นำสัตว์เลี้ยงออกมาเดินตอนเช้าๆชิลๆ ที่เดินสวนกับคนที่รีบร้อนไปทำงาน หรือ ในความแออัดก็ยังมีความปลอดโปร่งให้หายใจ เหมือนกับสวนสาธารณะค่ะ ที่มีต้นไม้เขียวมากมาย สวนสาธารณะที่แบบใหญ่มากๆ อยู่ท่ามกลางถนนที่แน่นไปด้วยรถ และนี่แหละค่ะ ที่เรียกว่าเสน่ห์ของกรุงเทพเนาะ ซึ่งเราเนี่ย ก็มองข้ามมาตลอด เราคิดว่า กรุงเทพมันก็แค่เมืองคนทำงาน เมืองคนรวย ซึ่งแบบเราไม่ได้คิดเลยว่ามันมีความหลากหลายวัฒนธรรมอยู่ในนั้น มีความแบบ ทำให้เราเรียนรู้นะคะว่า ชนชั้นแบบ ของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงฐานะ ที่แบบตั้งแต่แบบโอ้โห ไม่มีเงินเลย จนแบบรวยมากๆเนี่ย เราสามารถเห็นได้หมดเลยค่ะในกรุงเทพ และส่วนตัวค่ะ ถามว่ากรุงเทพเนี่ย ตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบ อยากจะมาอยู่เพราะว่าอยากจะมาหาความหรูหราไหม เราคิดว่ามันก็ตอบโจทย์ค่ะ แต่ ต้องรับให้ได้ว่า คุณต้องอยู่ในสภาวะที่แบบ มันดูเร่งรีบ มันดูแบบ แออัด แล้วเวลาคนที่แบบเขาเดินกันเนี่ย เพื่อนที่เรารู้จักต่างจังหวัดอะค่ะ เขาก็จะชอบพูดว่า รู้เลยว่าใครคนกรุงเทพเวลาเดิน เพราะว่าคนกรุงเทพค่ะจะเดินเร็วมาก ซึ่งเราก็ติดเดินเร็วมากๆเหมือนกัน แต่ว่าพอย้ายออกมาจากตัวกรุงเทพแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราเห็นว่า เราเดินเร็วจริง แล้วก็ เริ่มลดสปีดของตัวเองลงแล้ว แล้วด้วยความที่ส่วนตัวอยู่กรุงเทพมาก่อน แล้วก็มาอยู่นนทบุรีเนาะ เราก็จะได้เห็นความแตกต่างว่า กรุงเทพอะ มันค่อนข้างจะแบบแออัดมากๆจริงๆ ไม่ว่าจะตรอกซอกซอยไหน คือมันแบบ มันมีทั้งความฮารุฮาราแล้วก็มีความเป็นสลัมอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งมันแปลกมากก็ว่าอยู่กันได้ยังไง แต่ก็อยู่ได้เนาะ เหมือนแบบชุมชนเก่าแก่ก็จะอยู่ในโซนของเขา ตึกราขึ้นใหม่ที่เป็นของนายทุนก็จะอยู่อีกโซนหนึ่ง หรือบางทีก็อยู่ทับซ้อนกันด้วยซ้ำ ซึ่งมันก็แปลกดีที่ ในจังหวัดเล็กๆจังหวัดหนึ่งเนี่ยมันจะมีแบบครบเครื่องขนาดนี้ แต่อย่างว่าค่ะ บางคนก็คงชอบกรุงเทพมากๆ เวลาย้ายไปต่างจังหวัดอาจจะ อยู่ไม่ได้ อาจจะไปเที่ยวได้แต่ว่าอยู่ถาวรคงไม่ได้ แต่บางคนก็ อาจจะไม่ชอบกรุงเทพมากจริงๆ แต่ว่าจำเป็นต้องอยู่เพราะว่าหางานทำ แล้วค่อยแบบกลับไปตั้งตัวที่บ้านเกิดของตัวเองเนาะ ก็ นี่แหละค่ะ เป็นมุมมองใหม่ๆที่เราได้เห็นแบบ จากหนังสือครั้งหนึ่งคิดถึงเป็นระยะ บางทีเนี่ย สะพานที่ดูทำใหม่ขึ้นมาค่ะ มันก็คือสะพานเก่าแก่นั่นแหละ แต่แค่เราไม่เคยรู้ประวัติความเป็นมาของมัน พอเรารู้ประวัติความเป็นมาของอะไรต่างๆเนี่ย สิ่งนั้นค่ะมันจะมีค่ามากขึ้น เหมือนกรุงเทพค่ะ ณ ตอนนี้มันดูแบบเจริญหูเจริญตาดูแบบ ดูดีขึ้น ประชากรก็ มีคุณภาพชีวิตที่ดีหรือเปล่า ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ เราไม่เคยรู้ค่ะว่าในอดีตเนี่ยกรุงเทพเป็นยังไง ซึ่งพอเรามองย้อนกลับไปรู้ประวัติรู้ความเป็นมารู้ว่าคนสมัยก่อนอยู่กันแบบนี้อะไรแบบนี้ มันทำให้เราเห็นว่า กรุงเทพเนี่ยก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะ อะไรประมาณนี้เลย ก็นี่แหละค่ะเป็น ความรู้สึกที่ ได้มาจากการอ่านหนังสือครั้งหนึ่งคิดถึงเป็นระยะจบเนาะ ก็เป็นหนังสือที่คนไทยเขียน อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองไปอ่านกัน ไม่ว่าจะเป็นคนกรุงเทพ คนที่ ย้ายมาอยู่กรุงเทพ หรือว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัด ได้เห็นมุมมองอีกมุมนึงของกรุงเทพ ที่บางทีมันก็สวยงาม แต่ว่าเราก็ไม่เคย จะสังเกตมันสักเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องขอฝากหนังสือครั้งหนึ่งคิดถึงเป็นระยะ ของคุณเจนจิไว้ด้วยนะคะ ก็เป็นหนังสือที่นำเรื่องสั้นหลายๆเรื่องเนี่ย เหมือนมาต่อๆกันเนาะ เวลาตอนสุดท้ายเนี่ย เราจะได้เห็นความเชื่อมโยงของตัวละครทั้งหมดนะคะ ก็ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ก็ต้องขอฝากร้านไว้นิดนึง เป็นร้านโปสการ์ดค่ะของทางร้านเราเองเนาะ ซึ่ง เราทำด้วยตัวเองค่ะ ออกแบบเอง ถ่ายเอง แต่ว่าไม่ได้ตีพิมพ์เองเท่านั้นเอง ก็เป็นโปสการ์ดขนาด A6 ค่ะ เป็นคอลเลกชันท้องฟ้า ที่มีอยู่ 5 แบบด้วยกันเนาะก็มีท้องฟ้าสีม่วง สีส้ม สีฟ้า สีเทา แล้วก็สีน้ำเงินเข้ม ซึ่งรูปท้องฟ้าค่ะเราได้ถ่ายจากรอบๆบ้านเรานี่แหละ เป็นท้องฟ้าที่ คิดว่าน่าจะไม่ได้เห็นอีกแล้ว เพราะว่าท้องฟ้าช่วงนี้ค่อนข้างแบบ ไม่สวยสักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าพอได้เห็นท้องฟ้าในเครื่องที่ถ่ายมาแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าอยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก เราก็เลย ไหนๆก็จะทำโปสการ์ดและก็ทำออกมาจำหน่ายด้วยละกันนะคะ ก็กระดาษนะคะ ก็จะเป็นกระดาษอาร์ต ซึ่งก็จะมีพื้นที่ให้เขียนข้อความด้านหลังด้วย จัดจำหน่ายในราคา 60 บาทต่อใบค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากจะอุดหนุนกันเนี่ย ก็สามารถไปอุดหนุนได้ทาง Shopee ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทักตัว IG มา ที่มีชื่อว่า postcard_pmk ก็ได้ หรือว่าทาง TikTok ก็ชื่อเดียวกันค่ะ ก็ ขอฝากท่านผู้ฟังด้วยนะคะ เกี่ยวกับโปสการ์ดอันนี้เนาะ เราตั้งใจทำมากๆ ถ้ากระแสตอบรับดีเนี่ย เราอาจจะผลิตออกมาเพิ่มค่ะ แต่ว่า ถ้าคอลเลกชันนี้กระแสไม่ดี เราอาจจะ เปลี่ยนคอลเลกชันเนาะ ก็ ถ้าใครบางคนเนี่ยอยากจะส่งการ์ดให้คนที่อยากจะส่งให้เนี่ย ก็สามารถให้เราเนี่ยเขียนการ์ดแล้วก็ไปส่งให้ได้นะคะ ก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโปสการ์ดเนาะ ถ้าใครชอบก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะ ก็สุดท้ายแล้วนะคะ ในวันนี้เราก็ได้อะไรหลายๆอย่างเนาะจากเรื่องของครั้งหนึ่งคิดถึงเป็นระยะของคุณเจนจิ ซึ่ง หวังว่าการรีวิวหนังสือครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการรีวิวที่ ทำให้ท่านผู้ฟังเนี่ยสนุก ได้ประโยชน์แล้วก็ได้เห็นมุมมองใหม่ๆของกรุงเทพด้วย ซึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใด ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะว่าเป็นร้อนในเนาะ ซึ่งเป็นร้อนในที่ ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรเลย เลยคิดว่าขอพัก เสียงพักปากไว้ก่อน ซึ่งในอาทิตย์นี้เนี่ยเราก็น่าจะกลับมาลงเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆมาลงอีกนะคะ ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Pood Mai Keng Podcast ช่องนี้เนาะ ก็ในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ก็ต้องขอฝากร้าน ฝากช่อง แล้วก็ ฝากเกี่ยวกับหนังสือที่เราจะปล่อยขายทาง LINE Official ด้วยเนาะ ก็ ถ้าใครชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใน episode หน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ